มาดูว่าถามว่าอะไร คำถามที่ผมปล่อยครับถามหนึ่งมีกรณีใดบ้างที่ผู้ซื้อรับสินค้าไปแล้วและไม่ชำระเงินแต่ผู้ประกันไม่สามารถเรียกร้องค่าสินไหมหรือไม่มีสิทธิ์ได้รับร้องค่าสินไหมหนึ่งกรณีที่ผู้ซื้อนะครับ ปฏิเสธจ่ายค่าสินค้าด้วยเหตุผลว่าสินค้าไม่ตรงตามเงื่อนไขที่สั่งซื้อหรือสัญญาซื้อขายสินค้าไม่ตรงตามจำนวนหรือสินค้าไม่ได้มาตรฐานตามที่กำหนดไว้เห็นไหมฮะดูนะครับอันนี้สำคัญนะไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราจะไปทวงทวงทวงอะไรอย่างเดียวนะครับก็ต้องดูความสมเหตุสมผลด้วยนะครับเนี่ยสินค้าไม่ได้มาตรฐานไม่ตรง คือผู้ซื้ออ้างอิงว่าที่ไม่จ่ายเพราะสินค้าคุณไม่ตรง นะบริษัทก็ไม่ได้คุ้มครองนะครับ ต่อมากรณีที่บริษัทประกันทราบภายหลังว่าผู้เอาประกันภัยหรือผู้ซื้อ สมรู้ร่วมคิดกันนะครับเพื่อได้มาซึ่งเงินค่าสินไหมทดแทน ทุจริตนะครับ ทุจริต เป็นบริษัทในเครือของผู้ประกันภัยที่ไม่ได้จ่ายนะครับ การที่ผู้ซื้อชำระค่า สินค้าคืนแก่ผู้เอาประกันภัย หลังจากที่ผู้เอาประกันภัยได้รับค่าชดเชยค่าสินไหมจากบริษัทประกันไปแล้วนะครับ โอเคต่อมาครับกรณีที่อัตราความคุ้มครองนะครับความเสียหายสำหรับผู้ซื้อ1ราย เกินกว่า 80% ของมูลค่านะครับก็คือว่า 80% ของมูลค่าวงเงินสูงสุดหรือ 80% มูลค่าความเสียหายแท้จริงแล้วแต่ตัวใดน้อยกว่านะครับเกินส่วนนั้นไปบริษัทประกันก็จะไม่ได้คุ้มครอง กรณีที่การส่งสินค้าแก่ผู้ซื้อหรือว่า buyer นะครับ โดยที่ผู้เอาประกันภัยทราบดีว่า buyer มีปัญหาทางการเงินอันนี้บริษัทประกันจะไม่ได้คุ้มครองตามข้อยกเว้น นะครับ ต่อมาครับคำถามที่สองถามว่า นะครับ
อาจารย์ครับ
ครับ
กรณีข้อตะกี้เนะครับ
ครับ
มันสถานการณ์อย่างนี้มันก็ดูค่อนข้างยากนะครับปัญหาการเงินน่ะ เขาซื้อเพราะว่าลูกค้ามันมีปัญหาการเงินเขาถึงซื้ออะครับ
ไม่คำว่าปัญหาทางการเงินมีปัญหาทางการเงินหมายความว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเขามีปัญหาทางการเงินหมายถึงว่าแบบหมุนเงินไม่หมุนไม่สามมีเงินติดลบอ่ะมีสภาวะที่แบบหนี้ทรัพย์สินมากกว่าหนี้สิน คือต้องเคลียร์แบบนี้ก่อนการทำแบบการวางสินเชื่อแบบนี้บางทีมันไม่ได้มีปัญหาทางการเงินแบบซับซ้อนนะ คือเป็นเครดิตที่เขาวางไว้เพื่อให้บริษัทเขาหมุนต่อได้แต่บางบริษัทคือ มาซื้อสินค้าแบบนี้ด้วยเหตุผลอย่างที่เราคิดว่า มัน มันถ้ามันใช้แค่การหมุนเงินมันไม่ได้มีหนี้สินมากกว่าทรัพย์สินคือมันรอล้มละลาย นะครับอันเนี้ย มีปัญหาคือเขาเทรดเครดิตเฉยๆนะครับเพื่อให้เขาสามารถหมุนปกตินะครับมีช่วงเวลาในการจ่ายเบิกจ่ายอะไรจ่ายเช็คสต็อกแต่เชื่อว่า มันเช็คกันได้ในปัญหาการเงินแต่ว่าบางทีถ้าเราไม่ทราบมันก็ไม่ผิด นะครับปัญหาทางการเงินมันไม่ได้แบบ เล็กๆขนาดนั้นน่ะมันจะต้องมีภาพที่ใหญ่พอว่า เขามีปัญหาภาระหนี้สินเยอะกว่าเยอะไปนะ อาจจะไม่มีความสามารถในการจ่ายเงินได้เลยแม้ว่าจะครบ30วันแล้วก็ตามอะไรเงี้ยมันจะเป็นภาพนั้นมันจะไม่ได้บอกเฮ้ย ลูกค้าไม่มีเงินลูกค้าก็เลยมาติดไว้แล้วก็สิ้นเดือนจ่ายไม่ใช่อันนี้ก็คือเรามีสภาพคล่องในการจ่ายมองไหม แต่ถ้ามีสภาพคล่องจะเอาง่ายๆเหมือนเราหนี้สินทรัพย์สินมากกว่าหนี้สิน คือเจ้าหนี้เยอะครับแต่จะซื้อของใหม่ไปแล้วไม่มีเงินไปซื้อของไม่มีเงินมาซื้อของอ่ะ ต่อไหม แล้วก็หมุนไม่ได้ด้วยนั่นคือปัญหาทางการเงิน
อย่างนี้ครับอาจารย์ตอนนี้เนี่ยอย่างลูก อย่างสมาชิกในทีมผมเนี่ยครับเขาทำธุรกิจติดต่อกับโรงงาน ตอนนี้ก็มีปัญหาเรื่องตามหนี้ไม่ได้อยู่หลายแสนเหมือนกัน
อืม อืม
แต่คราวนี้เนี่ยถ้าเกิดเขาไป ถ้าเกิดเขาขายในจังหวัดนั้นนะครับเขาก็ยังรู้ว่า เออ แต่ละโรงงานในสภาพคล่องเป็นยังไงแต่ถ้าเกิดเขาไปขายข้ามถิ่นไปจังหวัดอื่นอย่างเงี้ย
ก็
บางทีก็อาจจะไม่รู้
ถือว่าไม่รู้ครับไม่ก็ถือว่าไม่รู้ครับ
ก็ถือว่าไม่รู้นะครับ
ก็ถือว่าไม่รู้ครับ
โอเคครับ ครับ
เราไม่รู้ครับโอเคเนาะ คือขอแค่ไม่รู้โดยบริสุทธิ์ใจมองออกมา หรือไม่ใช่ว่ารู้อยู่แต่ทำเป็นเหมือนไม่รู้อะไรอย่างเงี้ยครับมันบริษัทมันก็รู้อยู่แล้ว นะครับ อ่ะไปดูข้อที่2นิดนึงนะครับ2 3จบแล้วนะครับ คำถามครับระยะเวลาในการพิสูจน์หากมีการติดตามทางโทรศัพท์ไปเฝ้าที่หน้าร้านหน้าบ้านทุกวัน90วันนะครับแต่ไม่มีหลักฐานการติดตามเป็นลายลักษณ์อักษรต้องทำอย่างไรหลักฐานที่แสดงว่าดำเนินการติดตามสินค้านะครับเช่น จดหมาย อีเมล นะครับทวงถาม ที่ส่ง ทวงถาม ตามที่ส่งผู้ซื้อ ในกรณีใช้โทรศัพท์ติดต่อต้องสามารถ ให้รายละเอียดได้ว่าโทรหา ใครเป็นคนโทรหาโทรไปที่ไหนคุยกับใครคุยว่าอย่างไรสุดยอด คุยเมื่อไหร่กี่ครั้งและผลเป็นอย่างไรประธานโทษนะฮะอย่างเดียวครับคุณต้องทำคุณต้องอัดเสียงนะ หรือไม่ก็ต้องนั่งจดนะครับเวลาที่ทวงนะครับอัดเสียงนิดนึงนะแนะนำว่าอัดเสียงนะแนะนำว่าอัดเสียงนะครับ หากเดินทางไปทวงเอง หรือไปเฝ้าหน้าบ้านหน้าร้าน ญาติพี่น้องเขา บ้านญาติ ของผู้ประกันต้องสามารถให้รายละเอียดได้ว่า ใครเป็นผู้เดินทาง ไปทวง ไปเฝ้า เดินทางไปที่ไหน เมื่อไหร่ พบกับใครเดินทางไปกี่ครั้งและผลเป็นอย่างไร แนะนำเป็นด้านบนดีกว่านะครับ <laughs> แนะนำเป็นด้านบนดีกว่าจดหมายอีเมล หนังสือทวงถามนะ แต่ถ้าคุณจะคุณโทรก็ได้แต่รายละเอียดต้องตามนี้โทรหาใคร โทรไปตอนไหน โทรหาใคร ใครเป็นคนโทรด้วยนะคนโทรคือใครโทรไปที่ไหนคุยกับใครคุยว่าอย่างไรคุยเมื่อไหร่กี่ครั้งมันเหมือนเมียกำลังตาม มีความรู้สึกไหมเฮ้ยเหมือนเมียตามตัวแล้วเหมือนเมียกำลังตามจิกและ กำลังจับผิดสามีอยู่นะ โทรไปไหน โทรไปไหนคุยกับใคร คุยยังไง คุยเมื่อไหร่คุยกี่ครั้งอะ แล้วคุยว่ายังไงอย่างนี้เลยไปเลยอะเปลี่ยนบริบทนิดนึงอะ <laughs> นะครับ เยอะ <laughs> เฮ้ยแต่สมเหตุสมผลครับเราไม่มีแล้วสอนก็ต้องสามารถบันทึกได้ครับว่าเราสมเหตุผลเรามีการโทรจริง นะครับคือเราโทรจริงแต่เราก็ต้องมีหลักฐานจริงๆที่มันสมเหตุสมผลด้วย คำถามครับถ้าผู้เอาประกันถือกรมธรรม์ตั้งแต่วันที่1นะครับปี 2019 ถึงวันที่1ปี 2020 นะครับได้ดำเนินการส่งสินค้าให้กับบริษัท A ดังนี้ ครั้งที่1นะครับวันที่30ปี 2018 ได้นำส่งสินค้าออกไปแจ้งหนี้ 50,000 บาทซึ่งครบกำหนดสัญญาซึ่งครบกำหนดชำระภายในวันที่31เดือน1ปี2000โอเค1เดือนเนาะ2019ครั้งที่2ก็ส่งไปอีกครับวันที่2เดือน1นะครับ 300,000 ปี 2019 ภายหลังทางผู้ประกันภัยแจ้งว่าบริษัท A ไม่ได้ดำเนินการชำระทั้ง2ครั้ง กรมธรรม์ฉบับนี้จะคุ้มครองสินค้าอย่างไรนะครับคำตอบครับคุ้มครองเฉพาะครั้งที่2ครับเพราะครั้งที่2เป็นครั้งที่ใบเสร็จนะครับเป็นครั้งที่ใบแจ้งหนี้เนี่ยนะครับออกอยู่ในช่วงของวันคุ้มครองเวลาเราดูเราไม่ได้ดูนะครับว่าคุณส่งไปถึงไหนเราดูที่ไหนครับ เราดูที่บัว วันที่อนุมัตินะครับวันที่อนุมัตินะ คุณมีการส่งของออกไปแจ้งหนี้วันที่ต้องเป็นใบแจ้งหนี้ที่อยู่ภายในวันที่คุ้มครองครับ โอเคไหมอย่างตัวนี้วันที่30เดือน12นะครับตัวนี้30เดือน12ใบแจ้งหนี้มันไม่ได้อยู่ในวันคุ้มครองนะครับจึงไม่ได้รับความคุ้มครองเพราะเราคุ้มครองแค่ตุ้งหลัก นะครับ โอเคไหมเนี่ย บริษัทอนุมัติคุ้มครองและผู้ประกันภัยชำระเบี้ยประกันภัยกรมธรรม์จะให้ความคุ้มครองสำหรับการออกใบแจ้งหนี้การส่งสินค้าที่ได้รับคุ้มครองเท่านั้นนะครับ เคลียร์ไหมเคลียร์ไหม get ไหม
โอ้สุดยอดอาจารย์
ว่าลึกนะนี่ครั้งแรกนะ
การ สุดยอดสุดยอดตอนแรกถามผมไม่ได้คิดว่าอาจารย์จะโอ้ยาวขนาดนี้ <laughs> ผมเปิดโอ้ตกใจเลย
แต่พยายามไม่สั้นเอาเคลียร์จับประเด็นให้ครับมันจะได้เข้าใจง่ายเพราะบางตัวเป็นภาษาประกันไง มันต้องมาเคลียร์เป็นภาษาคนแล้วยกตัวอย่างให้เห็นป่ะเนี่ยแต่อาจารย์ชอบตรงนี้นะ ตรงที่กรณีแบบเรา <laughs> ไอเดียวที่เราไม่ได้โทรไปเนี่ยนะ เนี่ย โทรศัพท์ใครเป็นคนโทรไปหาใครโทรไปที่ไหนคุยกับใครคุยอะไร โอ้ได้ไปเฝ้าหน้าบ้านนะไปเฝ้าหน้าบ้าน
เอาทุกเม็ด
หน้าบ้านหน้าร้านญาติของผู้ประกันภัยต้องสามารถให้เรียนได้ว่าใครเป็นคนเดินทางไปเฝ้าเดินทางไปที่ไหนเมื่อไหร่พบกับใครเดินทางไปกี่ครั้งผลเป็นอย่างไร
โอ้โห
เฮ้ยแต่มีความสมเหตุสมผลครับก็จริงๆเราเลือกข้างบนดีกว่าเป็นจดหมายเป็นอีเมลทวงถาม น่าจะง่ายกว่านะผมว่า พิมพ์ไปแล้วก็ส่งใช่ไหมพิมพ์ไปแล้วก็ส่งจดหมายก็เจอจดหมายแล้วก็ถ่ายไว้แล้วก็ส่งเงี้ยมันก็ยังโอเคกว่า อันนี้ต้องมาจดทุกตัวอักษรคุยว่าอย่างไรอย่างเงี้ย โหดครับโหด
จริงๆมีนี่นะอาจารย์ เดี๋ยวค่อยคุยเอาหน้าก็ได้
เดี๋ยวคุยเลย
ประกัน ของทิพยะ อะไรนะประกันไซเบอร์ของ
ไซเบอร์ไซเบอร์ไซเบอร์ไอ้โหดๆ
ใช่ มันจะ
เฮ้ยแต่ตัวนั้นน่ะมันทุนน่าจะ10
มัน
ล้านมั้งทุนน่าจะ10 ล้าน รู้สึกว่าสูงอยู่
เดี๋ยวคุยคราวหน้าอาจารย์
เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆเดี๋ยวสำหรับบางคนไม่เคยเห็นเดี๋ยวให้ดูคร่าวๆ
ก็ได้ฮะ
อาจารย์เห็นนะแล้วอาจารย์เคยถามฝ่ายรับประกันแล้วไม่มีใครเคยถาม ฝ่ายรับประกันจนบอกอาจารย์ มึง
มีไซเบอร์
<laughs> ดูทุกอย่างเลย คือไม่เคยมีใครมาถามกันนะบางตัว ต้องบอกบางตัวบางเอาพูดตรงนะบางตัวอาจารย์เป็นคนเปิดศักราชพวกเราอ่ะเป็นคนเปิดศักราชเช่นไอ้ตัวไอ้ ที่มันครบปีเนี่ยครบปีละไอ้ตัว
นวกิจออนไลน์
ทำลายทำลายครบปีแต่ก่อนไม่มีใครรู้จักไม่มีใครเล่นงงๆ พอเห็นเราขายปั๊บเราไปคุยปั๊บมันก็ไปดูไง อ๋อมันขายมันอย่างนี้เองเหรอเงี้ยตอนแรกเขานึกว่าแบบยุ่งยากจริงๆไม่ได้ยุ่งยาก อะไรแปลกๆเราเอามาขายก่อนนะครับ เดี๋ยวนะอยู่ไหนเดี๋ยวที่พยา เบี้ยเป็นเบี้ยเดียวนะ แต่มันยุ่งยากนะ มาสำหรับต่อปีกรมธรรม์ไม่เกิน900 ล้าน ธุรกิจนะครับ มีใบคำขอให้ด้วยไหม แล้วก็ต้องเซ็นผู้ลงนามนะ มันจะมีทุนตั้งแต่แบบ 7.5 ล้าน 1.5 ล้านอย่างเงี้ย ความคุ้มครองคลุมเครืออยู่นะ วงเงิน ประกัน นะครับเนี่ยมันก็จะจ่ายค่าความรับผิดต่อคนภายนอกค่าสู้คดีค่าตรวจสอบข้อมูล โน่นนี่นั่นเยอะเลยฮะ มันเหมาะกับตัวในส่วนของธุรกิจใหญ่ๆจริงๆนะครับ คือถ้าธุรกิจอาจารย์แนะนำตรงนี้ไม่ต้องไปซื้อในส่วนของกรุงเทพหรอกถ้าเป็นธุรกิจจริงๆนะครับ ถ้าเป็นธุรกิจจริงๆเนี่ยแนะนำตัวนี้ นะครับ แต่ถ้าเป็นแบบ เล็กๆร้านเล็กๆไปซื้อไซเบอร์ครับง่ายสุดนะ เดี๋ยวนี้ว่ามาคุยกันในโอกาสถัดไปแล้วกัน นะครับ โอเคเนาะวันนี้ประมาณนี้นะครับเที่ยงคืนหรือยัง เที่ยงคืนครึ่งนะ <laughs> ยาวครับยาวเมื่อกี้ยาวเหมือนกันนะแต่พยายามอันนั้นคือเดี๋ยวย่อแล้วนะให้คุณเข้าใจง่ายๆเนาะ นะครับ
ผมก็ไม่คิดว่าจะยาวขนาดนั้นนะ
ยาวครับมีเยอะแน่มากเยอะแน่มาก
สุดยอด นี่ส่วนลดระดับ60%นะ Trade Credit นะ
ใช่ครับเยอะนะเยอะนะลองคิดดูว่าคุณขายแผน เอา 35,000 ได้ 3,500นะ ขายแผนแพ็กเกจอะ ได้ 3,500นะ แผนแพ็กเกจมันง่ายตรงที่ว่ามันไม่ต้องมี5คนไงคุณต้อมมันมีแค่คน2คนผ่านเดี๋ยววุฒิเนี่ยมีลูกค้าแค่ราย2รายผ่านมันก็คือทำได้แล้วไง มันก็คือไม่ซีไงแต่ถ้าเป็นแบบถ้าเราซื้อแยกอะ ถ้าสมมติเราซื้อแยกอะ มันจะถูกบีบโดยคำว่า ไม่ถูกบีบโดยว่ามันต้องมี5รายขึ้นไป ถ้าเราซื้อแยกอะ ใช่ไหม แต่ซื้อแยกมันจะถูกจำกัดไว้นิดหน่อยนะ เพราะฉะนั้นครับก็ลองไปคุยดูนะจริงๆมันเป็นโอกาสเปิดนะครับถ้าเรามี connection ลูกค้าแบบนี้นะครับลองกลับไปทบทวนลองกลับไปเขียน ตารางที่อาจารย์ภาพที่อาจารย์เขียนไว้บอร์ดให้ดูครับแล้วลองไปเขียนในรูปแบบของเราอะนะครับ รูปแบบของเราว่าเฮ้ยจริงๆแล้วระหว่างที่เขาทำกับไม่ทำ อะไรที่ทำให้เขาขาดทุนมากกว่ากัน นะครับ ถ้าเกิดเหตุการณ์มาเฮ้ยเขาเกิดความเสียหายเกิดคนเขาไม่จ่ายจริงๆระหว่างเขาทำประกันยอมเสีย 30,000 30,000 35,000นะครับหรือ 17,500 เป็นเบี้ยเริ่มต้นถ้าซื้อแบบแยกรายนะครับแล้วมี5รายขึ้นไป ถ้าเขาทำไม่ทำอะไรขาดทุนมากกว่ากัน นะครับเราทำให้เขาเห็นภาพแบบนี้เพราะว่า เอาจริงๆพอสุดท้ายแล้วเราจะไปดูมันจะมีเงื่อนไขรอนานตั้ง5เดือนแต่เขาต้องว่าจะออกว่าถ้าเขารอ5เดือน เขารอ5เดือนแต่อย่างน้อยเขาได้500,000คืนมาครับเขารอ5เดือนเขาอาจจะไม่ได้อะไรคืนมาเลย เขาจะเลือกเอาอะไร นะครับลูกค้าจะเลือกอะไรลองคิดดูแล้วถ้าสมมติว่า5เดือนคุณไม่ได้อะไรคุณยังต้องเสียค่าฟ้องเขาอีกแต่ถ้าในส่วนของตัวประกันนะครับทำไว้เนี่ย5เดือนคุณได้เงินคืน500,000ถูกนะถ้าคุณมีความเสียหาย600,000กว่า คุณยังได้ค่าบริษัทประกันเขายังช่วยในส่วนของค่าฟ้องร้องได้ค่าติดตามทวงถามอีก นะครับ 80% ของค่าติดตามทวงถาม ตามหนี้ฟ้องหนี้อะไรพวกคุณ นะครับอีก 80% คุณไม่ได้เสียฟรีอ่ะคุณคิดดู ระหว่างขาดทุน 100% กับขาดทุนประมาณสัก 80 ประมาณสัก 20% คุณเลือกเอาอะไรนะครับลองพิจารณาดูจริงไม่ถึงด้วยซ้ำไปลองพิจารณาดูบวกประกันเข้าไปผมว่าขาดทุนไม่ถึง 30% ไม่ถึงครับไม่ถึงเพราะว่าถ้าเคลมสูงไม่ถึงแต่ถ้าเคลมน้อยก็ไม่แน่แต่ผมว่ามันเป็นการรองรับความเสี่ยงที่ดีกว่าไม่มี นะครับซึ่งเราขายแบบคนละ 500,000 รายละ 500,000 แล้วเขาปฏิเสธมาอย่างเงี้ยครับแล้วใครจะมาช่วยคุณ วันนี้บริษัทให้ประกันช่วยไปในส่วนของการเครดิตให้คุณดีไหมนะครับการซื้อขายให้มีความคุ้มครองในการซื้อขายอย่างน้อยวันนี้เราส่งของออกไป นะครับเราอาศัยว่าเราเชื่อในตัวลูกค้า เราเชื่อในตัวผู้ซื้อว่าผู้ซื้อมีความสามารถจะจ่ายเราได้ แต่ในยุคนี้คุณมั่นใจได้ขนาดไหนว่าผู้ซื้อมีเงินพร้อมที่จะจ่ายคุณหรือเขามีสภาวะพร้อมที่จะจ่ายคุณ นะครับ ป้องกันไว้ดีกว่ามานั่งแก้ทีหลัง นะครับวัวหายแล้วมาล้อมคอกไม่คุ้ม นะครับ เขียนลองฝากให้เราเอาไปคุยก็ได้นะครับลองไปดูไลฟ์อีกทีหนึ่งแล้วไปทบทวนดู นะครับจริงเป็นประกันที่น่าจะขายได้ ถ้าคุณมี connection หรือถ้าไปเผลอๆไปเจอ connection นะครับลองเอาแผนนี้ไปคุยให้เขาดูลองวาดกระดานเหมือนที่อาจารย์ทำดูเปรียบเทียบให้เขาเห็นเขียนเป็นภาษาคุณนะครับอาจารย์เขียนได้ง่ายแค่นี้เองนะครับตามลายมืออาจารย์แหละลองไปเขียนดูให้เขาเห็นถึงความคุ้มครองมันสำคัญจริงๆหลักๆมันก็คือว่าถ้าเราเข้าใจความคุ้มครองทั้งหมดสิ่งสำคัญก็คือไว้บอร์ดที่อาจารย์เขียน ลองกลับไปดูช่วงนั้นก็ได้นะครับแล้วแบบเราก็เขียนเป็น ที่มันดูดีในแบบของคุณ นะครับหรือคุณจะทำเป็นฉากก็ได้ เป็นภาพที่มันมีตัวนั่นตัวนี้ประกอบแล้วคุณก็วาดให้เขาดู ช่างเป็นภาพให้เขาดู นะครับไม่ยากอย่างที่คิดเนี่ย วันนี้ฝากไว้ประมาณนี้นะครับโหดีเลยนะฮะยาวเลยจากเรื่องที่ไม่มีเรื่องอะไรจะคุยกันคุยยาวเลย นะครับ
โอเคขอบคุณครับอาจารย์
โอเค ครับผมอ่ะไปแยกย้ายกันนะครับหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับทุกคนเจอกันวันพรุ่งนี้ขอบคุณทุกคนครับสวัสดีครับ